ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมชายคุณวุฒิประธานในพิธีไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนิยมสังเอียดครับจุด เทียนบูชาพระอภิธรรมเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณนุจรีศรีชู จุดธูปเทียนเคารพศพที่หน้าหีบศพครับ จุดธูปก่อนนะครับธูปจะอยู่ซ้ายมือของท่าน ครับ ขอบคุณคุณนิยมสังเอียดและคุณนุจรีศรีชูไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในนามของเจ้าภาพขอกราบเชิญพุทธบริษัททั้งหลายพึงตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระสมาทานศีล โดยพร้อมเพรียงกันณบัดนี้ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิสการเรหิ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิสการเรหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิเมหิสการเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ อามะพันเต ครับขอบคุณผู้ช่วยพิธีกรทั้งสองท่านครับ ท่าน ที่เคารพครับโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านได้โปรดประนมมือ และก็กล่าวนะโมพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โปรดว่าตาม อิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัยไทยธรรม ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย ไทยธรรม ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย อุทิศส่งไปให้ แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว อันมีบิดามารดา ครูอาจารย์ ข้าทาสบริวาร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้ถึงซึ่งดวงวิญญาณ ของคุณเจรนัยเกตพิมล ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบความสุข เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทิน สาธุ ท่านที่เคารพครับลำดับนี้ ในนามของเจ้าภาพขอ อนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติซึ่งเป็นตัวแทนของทุกท่าน ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระคุณเจ้าจำนวนแปดท่านด้วยกัน ดังมีรายนามต่อไปนี้นะครับหากแม้ว่าชื่อตำแหน่งสกุลผิดพลาดจะขอขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ นะครับท่านที่หนึ่งนะครับเมื่อกับผมเรียนเชิญแล้วเมื่อจบแล้วก็ขอทุกท่านได้ออกมาเลยนะฮะท่านที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญ คุณอดิศักดิ์อุทิศวัฒนะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญ ท่านที่สองเรียนเชิญคุณสถิตสวัสดิสาร สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญหมู่ที่สาม ท่านที่สาม เรียนเชิญคุณปราณีหนูน้อยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญตัวแทนหมู่ที่สี่ ท่านที่สี่เรียนเชิญคุณเสถียรวรรณเลิศ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญตัวแทนหมู่ที่แปด ท่านที่ห้าเรียนเชิญคุณประทุม ศักดิ์ซุย สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญตัวแทนหมู่ที่สาม ท่านที่หกเรียนเชิญอุดคุณกิตติศักดิ์พิรม เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญ ท่านที่เจ็ดเรียนเชิญคุณจินดาวรรณเผือก สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญตัวแทนหมู่ที่หนึ่ง และท่านที่แปดเรียนเชิญ คุณนิคมสัมมณีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลหงเจริญเรียนเชิญครับ ในนามของเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ตัวแทน ทั้งแปดท่านที่ให้เกียรติในการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณครับ ท่าน ผู้มีเกียรติครับ ตามที่กับผมได้นำเรียนในเบื้องต้นว่า ในในคืนวันนี้ ซึ่งคณะเจ้าภาพหลักนะก็ได้รับเกียรติจากคณะขององค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญ ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลศพของคุณเจรนัยเกตพิมล จากที่คณะกรรมการ แล้วก็คณะเจ้าภาพในคนนี้